เสียดายครับหมายเนี้ยไม่น่ารกเลย ปลามันไม่รู้จะไป มันตันหมดเลยนะครับมันรกซะ อุ้ยกัดไม่โดน โอ้โหกัดไม่โดน แล้วกัดโคตรดีเลย ลากไวๆนะครับ กัดแบบไม่สงสัยเลยอะ เดี๋ยวเจอส่งสาย กัดไม่โดนนะครับ ไล่กัดสู้ฟัดมาก กัดสู้ฟัดเลยอะ อืม โอ้โห หายเฉยเลย กัดตั้งหลายที เอา คือ ก็ลากชะลอนะตอนแรกที่มันกัดไม่โดนครับผมก็ลากชะลอแล้ว มันก็ยังกัดไม่โดนอีกอะ เดี๋ยวเจอเอาทีเล็กเรียกเอาแรปเตอร์ตบ โดน โดนจนได้ โอ้ยใหญ่ ช่อนใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวขอ แป๊บนึง เดี๋ยวเปิดกล้องตัวนี้ก่อนต้องใช้กล้องสองตัวนะครับเพราะบ้านอยู่ในน้ำ นี่ ตีน้ำตีปลาครับผม โหกัดน้ำมันดำนะครับ ปลามันกัดไม่โดนนะ ลากกระช้าก็ไม่กัดลากไวๆก็กัดนะครับ ต้องเล้าๆหน่อย โอ้ โหโอ้ย นี่ครับ ใช้เป็น ทีเล็กครับผมตอนแรกก็ตีไม่นะกัดทีนึงกัด กัดแล้วก็ ยังไงอะ หายไปเลยนะครับ ก็เลยตัดสินใจทีเล็กครับลงก็ได้ผลเลยนะครับ ลากไวๆหน่อยครับ เสียงมันเล้าๆนะครับมันก็ไล่กัดอยู่นะครับนี่ครับ ได้ตัวจนได้ นี่ ทีเล็กสีชมพูนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ทั้งช่อนชะโดนะครับ ลองดูครับผม เป็นงาน พลาสติกครับผมจะบอกว่าคือตัวเนี้ยผมโดนชะโดมา หลายสิบแล้วครับ ดูดิร้อยร้อยพันชะโดครับ เหยื่อก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ รอยได้หนักสุดแล้วเนี่ย แหว่งไปเลยครับ คือชะโดล้วนๆนะครับสีชมพูเนี่ยผมตกแต่ใช้ ตกแต่ชะโดนะครับ โอเคครับผม ลองดูครับใช้ง่ายครับตีไปแล้วกอนะครับ เออแล้วก็ยกสายนะครับให้หน้ามันสายถ้ากดคันมันจะแบบโดดๆครับม้วนๆอ่ะมันมันตรงครับแต่ว่ามันโดดโดดโดดวนนะครับเสียงมันก็แบบเล้าไปอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้ายกนะยกยกสายขึ้นนะครับเวลากอนะครับมันจะสายนะครับสาดน้ำเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกันนะครับเราปลาได้ดีมาก กับทีเล็กครับผม <laughs> สุดยอด มีกัดลูกปลาอยู่ในป่านะครับ ปลาอุ้ยดีนะไม่ขาด สายกระตก ตีต่อนะครับ นี่ผม ลากไปไวเลยนะครับ ลากเรียกปลานะครับ ให้มันเข้ามาอยู่ใน ในร่อง อุ้ยอุ้ยโดนโดนช่อนใหญ่ ใหญ่อีกแล้ว เฮ้ย เอาเรื่อง ทีเล็กอีกแล้ว เฮ้ย มันจะหลุดแล้วครับเดี๋ยวขอ ขอใส่สวิงแป๊บนึงนะครับ มันจะหลุดแล้วอะ ติดมินมินแล้ว อย่างลีลาอย่างลีลาอย่างลีลา เดี๋ยวเพิ่งดิ้นนะ ใจเย็นอย่าเพิ่งดิ้น รอก่อน รอยกสายสวิงก่อน แล้วค่อยดิ้น โอ้โห สำเร็จ สำเร็จนะครับ นี่ เข้าอยู่ในตะวิงแล้ว เกือบไป เนี่ยครับ ข้อดีของเหยื่อนะครับ เสียงดังนะครับ คือ ลากไวๆนะครับ น้ำมันดำกับมันยังกัดโดนให้นะครับ ลากไวๆมันเลยเล้านะครับ ทำให้ปลาเนี่ยมันกัดนะครับ คิดว่าใหญ่ด้วย คิดว่าไซส์ประมาณสักโลกว่านะครับ ที่ไหนได้ล่ะสองขีดได้นะครับ นี่ทีเล็กครับสีชมพูครับผม งานเล้าๆครับผม เสียงมันโดนครับ ลองดู คันก็เป็นคันของ Air Gear นะครับ ไทเทเนียม เวทสิบยี่สิบครับผม ใส่งัด เชฟผมรู้เรื่อง ลองดูนะครับ ใช้ง่ายนะครับ นี่ครับก็กอมา กัดก็ลดคันหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็วัดนะครับ ชัวร์ๆเลย เชฟผม ไม่รู้ละ <laughs> สุดยอดครับผม จัดไป เมื่อกี้สายเข้านะครับ มา เอาโดน เหยื่อติดหญ้าเมื่อกี้โดนเลย กัดเลยนะครับ หืมเอาอีกแล้ว ของแรง โอ้โหตีอยู่ร่องเดียวเลยนะครับ กัดไม่พักผ่อน กัดไม่พักผ่อนนะครับ ขอถ่ายรูปมารูปหนึ่ง <laughs> ถ่ายรูปตอนอยู่ปลาอยู่ในน้ำนะครับ เนี่ย โอ้โห ทีเล็กทำเหตุ แล้วก็ใส่ตรงที่ gripper นะครับ ทำเป็นระบบ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนครับใส่สวิงเลยเดี๋ยว เดี๋ยวดิ้นหลุดไปเดี๋ยว เสียดายเหมือนกัน อือหือ อุ้ย ฟาดฟาด อ่ะอุ้ย นั่นไง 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 นี่ครับ ทีเล็กล้วนๆเลยนะครับ นี่ ก็ พอดี หยุดเหยื่อแล้วครับเหยื่อมันติดหญ้านะครับ พอหยุดหยุดเสร็จกอมาซัดเลย ทีเล็ก ก็ตีอยู่ร่องเดิมนะครับสภาพหมายเนี่ยตรงนี้มันเป็นท้องนานะครับเนี่ยครับ หมายชะโดนะครับหมายชะโดผมเลย แต่ว่ามันตันหมดเลยครับ ปลามันน่าจะขึ้นมาเกยตื้นนะครับตรงแนวทางเดินนะครับน้ำก็ลึกเหมือนกันนะครับน้ำเนี่ยครับเกือบมิดบูท ลองดูครับผมใช้งานง่ายๆนะครับ ลงหมายไหนแตกหมายนั้น ของมันเล้าครับผม <laughs> เชฟครับผมทีเล็กก็ฝากไว้นะครับผมก็นะครับเป็นเหยื่อที่ เล่นชะโดได้ช่อนได้นะครับ ทนทาน อันเนี้ย อุ้ยอุ้ย อันเนี้ยรอยรอยฟันนะครับส่วนมากจะเป็นฟันชะโดล้วนนะครับ รอยฟันช่อนนี่มันจะเป็นแบบ เล็กๆครับเหมือนกระดาษทรายขูดบางๆครับแต่ว่าอันเนี้ย หนักๆก็นะครับชะโดครับเล่นชะโดมาครับ ยิ่งตรงนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง ยังทนได้ขนาดเนี้ยลองดูนะครับ ใช้ทนมาก ก็ฝากด้วยครับผมทีเล็กหาซื้อตามร้านใกล้บ้านได้เลยครับ ของมันต้องลองครับผม สุดยอด